หลังจากนะครับนายหมู่แล้วก็สมาชิกทุกท่านได้ประชุมกันมาจนถึงวาระอื่นนะครับในช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปิดการประชุม แล้วก็วิธีการเดินออกจากที่ประชุมกันนะครับเชิญได้เลยลูก
ในวาระอื่นๆ มีสมาชิกท่านใดต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมอีกไหมคะ ถ้าไม่มี ข้าพเจ้าขอปิดการประชุม
ทีนี้วิธีการเดินออกนะครับคนแรกที่จะออกก็คือผู้กำกับนะครับจะเดินออกไปก่อนเพื่อนเลยนะครับแล้วก็ไปหยิบหมวกนะครับเพราะว่าหมวกผู้กำกับจะอยู่บนสุดผู้กำกับเข้ามาคนสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้น ผู้กำกับจะ ออกเป็นคนแรก คนถัดไปที่จะออกก็คือประธานนะครับประธาน นะครับแล้วก็จะไล่ตามมาเลยทางด้านขวานะครับ เพื่อที่จะหยิบหมวกนะครับไม่สลับหมวกกันนะครับ ก็จะตามลำดับ และคนสุดท้ายนะครับที่จะอยู่ในห้องประชุมเพื่อเก็บเอกสารการประชุมทุกอย่างก็คือเลขา นะครับ นะฮะเลขาจะเก็บเอกสารแล้วก็ออกเป็นคนสุดท้าย โอเคนะครับแล้วก็จะเป็นการสิ้นสุดการประชุมนะครับ ก็นี่คือตัวอย่างการประชุมนายหมู่ของโรงเรียนสายดาววิทยาของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ